สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ <laughs> ตบมือไว้ก่อนเลยนะคะ นี่ดีใจกับตัวเองก็ดีใจกับลูกค้า Reina Bag ทุกคนนะคะ เพราะว่าในที่สุด The Duchess ก็กลับมาแล้ว ตบมือ <laughs> เป็นกระเป๋ารุ่นที่ขายดีที่สุด แล้วก็ผลิตมาทุกครั้งก็คือหมดทุกครั้ง ไม่เคยมีเหลือสต็อกเลยนะคะ แล้วตัวนีน่าเนี่ยจากที่เป็นแอดมินเองด้วย แล้วก็น้องแอดมินช่วยตอบด้วย ก็พอจะรู้ว่ามีการถามเข้ามาตลอดเวลาถึงรุ่น The Duchess นะคะ แล้วทุกครั้งเราก็จะต้องตอบกลับไปว่าตอนนี้ไม่มีสต็อกเลยต้องรอรีเมคอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กระเป๋าทุกรุ่นของนีน่าเนี่ยส่วนใหญ่รีเมคอีกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีต่อปี หมายความว่าสมมติถ้าครั้งนี้ launch ไปแล้วหมดแล้วก็ต้องรออีกปีหนึ่งเพื่อที่จะผลิตใหม่ เพราะว่าการผลิตกระเป๋าเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนการสั่งหนังที่ import มาจากยุโรป แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ดังนั้นทุกอย่างมันเลยช้ากว่าปกตินะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะรีเมคอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปปีถัดไปเลย แล้วในปีนี้นะคะ The Duchess ที่ทุกคนรักก็กลับมาอีกครั้งนะคะ ดีใจมากทุกคนเห็นด้านนี้นะคะ แต่จะบอกว่าครั้งนี้ The Duchess กลับมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่า มีฝั่งนี้ด้วย นีน่าอยาก launch Mini Duchess ออกมานะคะ ให้ทุกคนได้ลองใช้กันสำหรับตัวนีน่าเองเนี่ยรู้สึกมาสักพักแล้วแหละว่า The Duchess เนี่ยความดีงามก็คือเป็นกระเป๋าทรงใบใหญ่ แล้วก็สามารถจุของได้เยอะ แต่ก็จะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านว่าแบบชอบทรงมากเลยอ่ะ คือปากมันกว้างถูกไหมคะ พอปากกว้างปุ๊บเนี่ยก็สามารถใส่ของได้เยอะ แต่บางคนจะชอบกระเป๋าใบเล็ก เนี่ยก็เอ๊ะ why not ทำไมเราไม่ลองแบบลองให้ทางโรงงานลองผลิต Duchess มาให้แล้วนีน่าทดลองใช้ดูก่อนเป็นแบบไซส์มินิ แล้วสรุปว่าทดลองใช้เองแล้วชอบมากปลื้มมาก เฮ้ยมันดีคือมันใส่ของได้เยอะกว่าที่เราคิดเยอะมาก แล้วก็กระทัดรัดนะคะ ก็เลยนำมาซึ่ง The Duchess นะคะไซส์ปกติในรอบนี้บวกกับ Mini Duchess นะคะที่นำมาให้ทุกคนได้สั่งซื้อพร้อมๆกันในรอบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ The Duchess ใบใหญ่ก่อน ถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวนะคะนีน่าเคยมีรีวิวเต็มๆให้ดูแล้วเดี๋ยวนะใส่ลิงก์นะคะ สามารถกลับไปดูรีวิวนั้นได้เลยจะเป็นรีวิวแบบละเอียดยิบนะคะ ก็ขอพูดคร่าวๆตรงนี้แล้วกันว่า The Duchess เนี่ยเป็นกระเป๋าที่นีน่าดีไซน์มาเพื่อให้สามารถจุของได้เยอะ แล้วก็สีที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนะคะ อันนี้เนี่ยคือสีซีเปียสำหรับนีน่าก็ว่าใช้ง่ายที่สุด แล้วก็นีน่าใช้เองบ่อยที่สุด ทุกคนอาจจะเห็นว่ากระเป๋าตรงนี้นะคะทรงมันอาจจะแบบไม่เหมือนเดิม เพราะแอบบอกเลยว่าเราไม่มีสต็อกเหลือจริงๆ กระเป๋าทุกใบตรงนี้เป็นกระเป๋าของนีน่าเองนีน่าใช้งานเอง ดังนั้นเนี่ยมันเลยจะไม่ได้ดูใหม่เอี่ยมนะคะ ก็จะเป็นสีซีเปียนะคะ รอบนี้จะมีซีเปีย มีสี black สีดำนะคะ เหมือนเดิม สีที่ใช้ง่าย แล้วก็สีนี้ที่หลายๆคนถามหานะคะ นั่นก็คือสี blush เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วนอกจาก3สีนี้เนี่ย เราจะมีสีใหม่ ซึ่งสีเนี้ยภูมิใจนำเสนอมาก เพราะนีน่าว่ามันแบบ มันไม่เหมือนใครแล้วมันก็ดู น่าสนใจมากทะดามหยิบขึ้นมาให้ทุกคนดู นี่คือสี New Red นะคะ คือก่อนหน้านี้ The Duchess อะนีน่าจะมีสี Rose ใช่ไหมคะ จะเป็นสีแดง จะเป็นสีแดงแบบเข้มๆก่ำๆหน่อย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนีน่ามีเซอร์ไพรส์อันนี้มา เป็นสีแดงใหม่ที่นีน่าพอเห็นปุ๊บจิ้มเลยเนี่ยบอกเพื่อนว่าแบบสีแดงนี้สวยมาก เป็นสีแดงที่เปรี้ยวนิดนึง แต่สมมุติแต่งตัวสีขาวแบบนี้นะวันนี้นะคะ แล้วก็หิ้วกระเป๋าสีแดงแบบนี้ คือสวยจริงๆนะ แล้วก็ตัดกับตัว อะไหล่ของนีน่าที่เป็นสีทองอยู่แล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็น New Red นะคะ ซึ่งจะมีให้สั่งซื้อพร้อมกับล็อตนี้เลยพร้อมกัน Duchess ใบไซส์ปกตินะคะ จะมีทั้งหมด 4 สีในรอบนี้ Sepia Black Blush อันนี้เป็นสีเดิม แล้วก็ New Red นะคะ เป็นสีใหม่มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ สามารถกลับไปดูรีวิวได้ แต่ในวันนี้ตั้งใจมานะคะทำรีวิวตัว Mini Duchess ให้ทุกคนได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้นว่าฟังก์ชันมีความแตกต่างจากใบใหญ่มากน้อยขนาดไหน แล้วก็เห็นใบเล็กอย่างเงี้ยจุของได้เยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูเจาะลึก Mini Duchess กันค่ะโอเคค่ะ ใส่ถุงมือแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาเริ่ม Mini Duchess กันเลยนะคะ ถึงเรื่องวัสดุนะคะ ตัวหนังที่ใช้แล้วก็ดีไซน์กันก่อนเลยนะสำหรับนีน่าเองนะคะนีน่ารู้ว่าทุกคนชอบ The Duchess มากๆ แล้วตัวนีน่าก็ชอบมากๆ ดังนั้นเนี่ย Mini Duchess นะคะ basically คือการที่นำ The Duchess เนี่ยมาย่อส่วนรึบลงมาเลยอะคือมีความคล้ายกัน 80% เลยให้เทียบดูก่อนแบบตาเปล่านะคะนี่ ดูดิ ratio แบบเหมือนย่อส่วนลงมาเป๊ะๆแค่ใบใหญ่กับใบเล็กเท่านั้นเองเลยนะคะ ให้ดูเรื่องหนังก่อนนะคะสำหรับหนังตัวนี้เนี่ยเหมือนกันกับตัว The Duchess ตัวใหญ่เป็นหนังรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันเดะเลยนะคะ หนังวัวแท้ 100% Import จากยุโรปทั้งหมดทั้งใบนะคะ ซึ่งอาจจะมีสีที่แตกต่างกัน เพราะว่านีน่าไม่อยากให้สีที่ซ้ำกัน หลายคนอาจจะมี The Duchess ใบใหญ่ แล้วก็อยาก explore ใบเล็กในสีอื่นๆบ้างนะคะ ก็จะเป็นหนังวัวแท้ปั๊มลายธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นลายที่มีเกรนสวยงาม ดังนั้นเนี่ยก็สามารถทนต่อแรงขีดข่วนได้มากกว่าหนังเรียบปกติทั่วไปนะคะ ดีไซน์เหมือนเดิมเลยอะดูสิ <laughs> ด้านนอกนะคะ มีความเป็นสี่เหลี่ยมนะคะปากตัวกระเป๋าเนี่ยมีความกว้างสามารถหยิบของได้สะดวกนะคะ ด้านล่างกระเป๋านะคะมีฐานรองมีหมุดสีอันเหมือนกันถึงแม้ว่าเป็นใบจิ๋วนะคะ ก็ยังมีตัวรองรับให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ด้านในนะคะจะเป็นวัสดุเหมือนหนังกลับ นั่นก็คืออัลคันทาร่าเหมือนกันนะคะ ก็วัสดุเดียวกันตามที่บอกย้ำแล้วย้ำอีกเหมือนกันเดะนะคะ สิ่งที่ไม่เหมือนกันอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือตัวโลโก้นะคะ เนื่องจากตัวนี้เป็นใบเล็กนีล่าเลยตัดสินใจว่าไม่ทำโลโก้ห้อยเหมือนใบใหญ่เห็นไหมใบใหญ่เนี้ยจะทำโลโก้อันใหญ่ไว้ห้อยแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันเล็กเนี่ยนีน่าว่าโลโก้อันใหญ่ห้อยอ่ะมันอาจจะเกะกะเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าทำเป็นโลโก้อันเล็กแล้วก็แปะติดตัวกระเป๋าไปแบบนี้นะคะ ก็จะมีความมินิมอลน่ารักเล็กๆนะคะ อย่างที่2ที่ต่างกันนะคะ นั่นก็คือตรงปากกระเป๋าด้านบนค่ะนี่สำหรับใบใหญ่ใบเดิมนะคะ จะเป็นกระดุม2ฝั่งแล้วก็สามารถดึงมาแปะกันได้ แต่ว่าสำหรับ Mini Duchess นะคะนีน่าจะทำตัวคล้องแบบนี้เหมือนเป็นหนังตรงกลางนะคะ เพื่อให้เวลาปิดเนี่ยค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาฝากระเป๋าอะทุกคนนึกออกใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเอาฝากระเป๋า2ฝั่งมาแปะปะกันอย่างนี้เพื่อให้กระเป๋ามันปิด เนื่องจากเป็นใบเล็กนะคะเนี่ยรู้สึกว่ามันมีรูมได้เนี่ยก็เลยทำเป็นสายหนังคาดตรงกลางแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันพาดมาเพื่อปิดกระดุมได้ แต่เป็นกระดุมแม่เหล็กเหมือนเดิมสีทองอะไหล่สีทองเหมือนเดิมนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนนะคะ นั่นก็คือสายด้านข้าง ปกติเนี่ย The Duchess เนี่ยทุกคนน่าจะชอบกันเพราะฟังก์ชันนี้นะคะ นั่นก็คือสายด้านข้างที่เราสามารถปรับระดับได้ สมมุติระดับแรกคือเราสามารถคล้องแขนแบบนี้ได้นะคะลำดับที่2เราก็สามารถดึงตัวกระดุมด้านข้างตรงนี้ออกปุ๊บปุ๊บเป็น1ระดับ แล้วก็ดึงอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บปุ๊บก็จะเป็นสายยาวเลยสามารถสะพายไหล่ได้นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าที่สามารถปรับได้3ระดับ ซึ่งอันเนี้ยนีน่าเข้าใจว่าเป็นฟังก์ชันที่ทุกคนชอบกันดังนั้นสำหรับใบเล็กนีน่าพยายามจะ keep ตรงนี้ไว้ แต่ด้วยความที่มันใบเล็กมากนีน่าไม่สามารถ keep สายห้อยไว้2ฝั่งได้มันจะเทอะทะจนเกินไปนีน่าเลยทำเป็นสายแบบเดียวกันฟังก์ชันแบบเดียวกัน แต่มีแค่สายเดียวตรงกลางนะคะ สาวๆสามารถปรับระดับได้เหมือนกัน ระดับแรกก็คือคล้องแขนแบบนี้ คล้องแบบนี้ สวยๆนะคะ เป็นคุณหนูแบบนี้ แล้วก็เราสามารถปลด ตรงหมุดตรงนี้ ปึ๊บนะคะ ขึ้นมา เห็นไหมแล้วก็จะเป็นระดับปกติที่เราสามารถสะพายไหล่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่เราจะมี add function ของใบเล็กขึ้นมาที่ใบใหญ่จะไม่มี เนื่องจากใบใหญ่มี2สายถูกไหมเราจะไม่สามารถ cross body ได้ แต่ด้วยความที่เป็นใบเล็กนี่นะเข้าใจว่าสาวๆ น่าจะอยากให้ใบเล็กเนี่ย เวลาเราพกพาไปไหนไปต่างจังหวัดเดินทางอะไรเงี้ย เราสามารถ cross body ได้ นีน่าเลยมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเสริมให้ค่ะทาดา มีสายยาวให้ด้วยจ้า อันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันเพิ่มฟังก์ชันให้กับกระเป๋าใบนี้เยอะขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วสายยาวนี้สามารถถอดออกได้เลยนะ คือสมมุติไม่อยากใช้สายยาวก็ถือเก๋ๆแบบนี้ได้ แต่สมมุติถ้าอยากมีสายยาวนะคะ นีน่าก็จะมีตัวตะขอเกี่ยวด้านข้างกระเป๋าแบบนี้ เพื่อให้ทุกคนสามารถ ห้อยได้เลย นี่ ห้อยได้เลยเก๋ๆ แล้วก็เป็นสายยาวนะคะ ที่เป็นโซ่สลับกับหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความหรูหรา บวกความที่ไม่เงาแบบวุบวับจนเกินไป ด้านบนนะคะจะไม่ได้เป็นโซ่ทั้งหมด เพราะว่ากลัวจะเจ็บตรงไหล่ แล้วก็เพื่อให้สามารถปรับระดับสายได้ ดังนั้นด้านบนเนี่ยจึงจะเป็นหนังล้วน แล้วก็สามารถเปลี่ยนรูได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะคะ ดังนั้นคนที่อาจจะตัวเล็กตัวสูง ก็สามารถปรับระดับได้ถึง 3 ระดับนะคะ อันนี้คิดมาเผื่อแล้วว่าทุกคนสามารถใช้ได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันหลักๆ ก็คือ 1 โลโก้ 2 ด้านข้างนี้ ซึ่งมีจาก 2 สายเป็นสายเดียวแต่สามารถปรับได้เหมือนกัน แล้วนีน่าก็ยัง add ตัวสายยาวเข้ามาให้สำหรับใบเล็กเป็น Mini Duchess นะคะ ด้านในมีความไม่เหมือนกันอยู่ 1 อย่าง ตัวใบใหญ่นะคะนีน่าจะมีตัว wristlet ให้จำได้ใช่ไหมเนื่องจากมันใบใหญ่นีน่ากลัวทุกคนหาของไม่เจอ ก็เลยจะ add ตัว wristlet ตัวกระเป๋าน้องจิ๋วอย่างเงี้ยเข้าไปให้นะคะ แต่สำหรับใบเล็กนี้จะไม่ได้มี wristlet ให้นะคะ แต่ว่านีน่าก็จะไม่ลืมที่จะ add ตัวกระเป๋า pocket ด้านในด้านข้างตรงติดกับด้านกระเป๋าข้างหลังอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้สาวๆสามารถใส่ของชิ้นเล็ก เช่น บัตรเครดิตนะคะ หรือว่าธนบัตร cash ต่างๆ หรือมือถือเหรียญต่างๆ ก็ยังมีช่องให้ใส่อยู่นะคะ แต่ว่ารับรองว่าหาของไม่ยากแน่นอน เพราะว่ามันเป็นใบจิ๋วกระทัดรัดแบบนี้ ด้านล่างกระเป๋านะคะ ก็จะมีการอัดตัวหนังแท้ลงไปนะคะ แล้วก็ปั๊มทองเป็นรูปโลโก้ Reina นะคะ เดี๋ยวเราจะไป go through สีแต่ละสีกันว่าแต่ละสีเนี่ยมีความดีงามยังไง แต่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าทุกสีคือสวยมากๆ นีน่าจิ้มมาแล้วเป็นอย่างดีนะคะ ว่าสีสีนี้ใช้ได้ง่ายแน่นอน แล้วทุกคนจะต้องหลงรักมากแน่นอนค่ะสำหรับ Mini Duchess นะคะ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ ซึ่งทั้ง 4 สีนี้เนี่ยพูดไว้เลยว่าไม่มีสีไหนเคยซ้ำกับ The Duchess ตัวใหญ่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าทุกคนอาจจะเห็นสีน้ำตาล สีชมพู แต่เป็นคนละน้ำตาล มีความแตกต่างกันเล็กน้อย ชมพูก็แตกต่างกัน เดี๋ยวนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูละกันนะคะ เริ่มจากสีแรกก่อนเลยดีกว่าเมื่อกี้ที่นีน่าจับเอาไว้นะคะ สีแรกสีนี้สี taupe นะคะ ทุกครั้งที่ทำสี taupe ทุกคนก็จะแย่งกันซื้อ เพราะว่าสี taupe เป็นสีที่ใช้งานง่าย สมมุติถ้าใครเป็นสายลุยๆ เท่ๆ ก็จะรู้สึกว่าสีนี้น่าจะเข้ากับการแต่งตัวกางเกงยีน ไม่จำเป็นต้องแบบลุคคุณหนูอะไรเงี้ย ก็สามารถเข้ากับสี taupe ได้นะคะ หรือเป็นแนวแบบสายหวาน สีเนี้ยก็มีความเข้ากับกันได้กับทุกๆแบบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสี taupe เนี่ยไม่มีไม่ได้นะคะ แล้ว taupe เนี่ยคือ taupe สวยมากทุกคน มีความเป็นเทาอมน้ำตาล กำกำม่วงกำกำเขียวเนี่ยพูดไม่ถูกอะแต่เป็น taupe ที่สวยมากอะอันนี้นะคะทุกคนเห็นวิดีโอนีน่าเนี่ยจะเป็นแสงธรรมชาติเลยนีน่าไม่ได้เปิดไฟเพิ่มเติมในบ้านนีน่าเลยนะคะ เป็นแสงที่เข้าจากหน้าต่างมุมนี้นะคะ แสงธรรมชาติจริงๆนะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็น Alcantara ที่สีล้อกันกับข้างนอกนะคะ เป็นสีเทา taupe อ่อนๆนะคะ ต่อไปสีที่2นะคะ สีนี้ค่ะ เป็นสีนีน่าตั้งชื่อว่า Off White นะคะ จะบอกว่าเป็นขาวก็ไม่ใช่ แต่อาจจะมุมนี้อาจจะดูขาวหน่อยนะ เพราะว่ามันแสงเข้าทางนี้ แต่ถ้าเทียบจริงๆ เทียบกับเสื้อนีน่าเลยค่ะ เสื้อนีน่าคือสีขาวจั๊วแต่อันเนี้ยจะเป็นออกแบบ off white อะทุกคนเวลาเราทาสีบ้านอะส่วนใหญ่จะไม่ทาขาวจั๊วพอจั๊วปุ๊บมันจะแบบดูแบบ plain เกินไป อันเนี้ยจะมีความเป็นงาช้างอะมีความเป็นงาช้าง มีความเป็นสีไข่มุก ไม่ขาวจั๊วเป็นขาวนวลๆสวยมาก อันนี้ก็จะไม่ซ้ำกับสีไหนที่เนี่ยเคยมี ไม่ซ้ำกับตัวฟอกด้วยฟอกเนี่ยมันจะออกเทาอมฟ้า แต่เนี้ยจะออกขาวนวลๆนะคะ สวยมากผู้ดีมาก อันเนี้ยผู้ดีคุณหนูหิ้วแล้วก็ดูแพงจริงๆ อันเนี้ยเป็นสีที่ทุกวันนี้นีน่าใช้อันเนี้ยอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับนีน่าเนี่ยชอบสีนี้มากๆนะคะสำหรับสี off white นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วัสดุด้านใน Alcantara ก็จะเป็นสีขาวเทาๆนิดนึงล้อกับสีด้านนอกนะคะ สีที่3นะคะนีน่าตั้งชื่อว่านูดคือเอาจริงๆอะสำหรับภาษาไทยอะมันคือสีชมพูอมกะปิ เป็นชมพูน้ำตาล ชมพูไม่ชมพูแปลน ชมพูน้ำตาลสวยมาก สวยเหมือนกัน <laughs> สวยเหมือนเดิมอีกแล้ว มันคือชมพูกะปิค่ะ แต่ว่าภาษาอังกฤษชมพูกะปิไม่มีดังนั้นเนี่ยนีน่าเลยตั้งชื่อว่าแบบเป็นนูดนะคะ เป็นชมพูนูดที่สวยจริงๆ เป็นสีคล้ายๆสีปากลิปสติกที่ขายดีที่สุดสีหนึ่งในตลาดลองไป search ดูได้ เป็นสีแบบน้ำตาลนูดที่สวยมากนะคะ ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไง ให้ทุกคนดูสีเอาละกัน จะว่าชมพูก็ไม่ใช่ จะว่าน้ำตาลก็ไม่ใช่ อมๆกันไปนะคะ สีนี้เป็นสีที่ตัวนีน่าเองเนี่ยจิ้มเป็นสีแรกเลยจากทั้งหมดนะคะเนี่ยเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยสีเนี้ยเราไม่เคยมี อันนี้เปรียบเทียบให้ดูกับชมพูเดิม ของ Duchess Nina นะคะ อันนี้คือชมพู blush ใช่ไหมสำหรับใบใหญ่ อันนี้คือชมพูนูดสำหรับ Mini Duchess นะคะ เห็นไหมคนละชมพูนะ อันนี้เนี่ยจะอ่อนมีความอ่อนหวาน มีความเป็นชมพูมากกว่านะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยอีกแบบ มีความแบบเข้มขึ้นมาหน่อย อาจจะเปื้อนยากหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะให้เทียบกันเลยว่าคนละชมพูกันจริงๆนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะ เหมือนกันคล้ายๆสี taupe สีเนี้ยจะไม่มีก็ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นสีที่ in trend ที่สุดใน 2 ปีที่ผ่านมาปีตั้งแต่ 2020 2021 2022 กระเป๋าสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีที่ขายดีที่สุดนะคะ อันนี้นีน่าตั้งชื่อว่าสีแทนนะคะ เป็นน้ำตาลแทน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอันนี้มีความใกล้กับซีเปียมากๆ อันนี้ยอมรับนะว่าใกล้จริงๆ แต่ว่าไม่เหมือนค่ะ อันนี้จะมีความน้ำตาลทองกว่า เห็นไหม มีอมเหลืองกว่า แต่อันนี้จะมีความแทนอมส้มมากกว่า คนละน้ำตาลกันนะ สมมุติถ้าใครมีสีนี้แล้วรู้สึกว่าอยากซื้อใบเล็ก ก็สามารถใช้สีนี้ได้นะคะ มันจะไม่ซ้ำกัน เป็นน้ำตาลแทนที่สวยมากแล้วก็ใช้ได้ง่ายมากเหมือนกันนะคะ น้ำตาลนี้เป็นน้ำตาลที่เข้าได้กับทุกการแต่งตัว จะเท่จะหวานจะเปรี้ยวเซ็กซี่ใช้ได้หมดนะคะสำหรับน้ำตาลนี้แล้วก็เหมือนเดิมเป็นสีน้ำตาลที่ เข้ากับอะไหล่หรือว่าฮาร์ดแวร์สีทองมากๆ สวยมาก สวยจริงๆ ดูสิ Mini Duchess ทั้งหมด 4 สีนะคะ ที่นีน่าเอามาให้ทุกคนได้ดูกัน คราวนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฟังก์ชันด้านในค่ะว่าเห็นใบเล็กอย่างเงี้ยนีน่าสามารถจุอะไรเข้าไปได้บ้างค่ะ โอเคค่ะ เรามาใส่ของในกระเป๋าให้ดูกันเลยนะคะ จุได้เยอะจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น เรามาเริ่มจาก กระเป๋าด้านในนะคะ ตัว pocket ด้านนี้นะคะ ที่จะมีแบบซอกเล็กๆนะคะ ไว้ใส่ของนะคะนีน่าก็จะมีตัว card holder นะคะ อันนี้สมมุติถ้าใครเป็นลูกค้า Reina VIP ก็น่าจะได้กันไปแล้วนะคะสำหรับปี 2 ปีที่แล้วนะ อันนี้ทำมา Exclusive จริงๆ ใครมาขอซื้อก็ไม่มีให้นะคะ card holder นะคะ สามารถใส่ไปได้เลย เพราะฉะนั้นตัวการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่เข้าได้แน่นอนนะคะ เป๊ะเลยเห็นไหม กล้องนะคะ กล้อง compact จริงๆ แล้วกล้อง DSLR นะคะ ที่นีน่าใช้ถ่ายอยู่อะตัว Sony ZV-E10 ก็ยังสามารถใส่ได้แต่นีน่าใช้ถ่ายอยู่นะ อันนี้ก็เลยเอาตัว compact มาใส่ให้ดูนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก สบายๆ อันนี้เป็นตัวpower bank นีน่านะคะ พร้อมกับสายชาร์จนะคะ โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ cushion นะคะของละแมนะคะ ใส่ได้ ไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้เนาะ <laughs> แอลกอฮอล์นะคะ สเปรย์ Jo Malone น้ำหอมนะคะ ขวดเล็ก 30 ml นะคะ ลิปสติกสักแท่งหนึ่งนะคะ ลิปกลอส แล้วก็จบด้วยกุญแจบ้านนะคะ ใส่ได้แบบยังเหลือที่อ่ะทุกคน แต่อันนี้ก็พอดีพอดีเลยนะ ดูสิ แล้วเราก็ยังสามารถปิดแป๊ะตรงนี้ได้แบบที่นีน่าดีไซน์ทุกคนดูนะคะ ว่านีน่าดีไซน์มาให้มันสามารถยืดหยุ่นได้ ดูดิ ใส่ของได้แบบเยอะเต็มแบบนี้เลย กระเป๋ายังอยู่ในทรงสวยมาก สามารถหิ้วแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือหยิบของได้ง่ายมากจริงๆ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยปากมันค่อนข้างกว้าง หรือว่าเราจะเอาสายยาวมาห้อยนะคะ แล้วเราก็สะพายข้างหรือว่า cross body ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จุได้แบบอึ้งๆ เยอะๆ แบบนี้เลยค่ะ เต็มๆ ก็ได้เห็นฟังก์ชันเต็มๆแล้วนะคะสำหรับ Mini Duchess ของนีน่านะคะ วันนี้มาแบบสั้นๆ มากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟังก์ชันมันมีความคล้าย The Duchess ตัวใหญ่มากนะคะ ก็จะวางขายให้ทุกคนสั่งซื้อนะคะ สิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ ยังไงติดตามข่าวสารได้ที่ Line แอดของ Reina Bag นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะ ทั้ง The Duchess ใบใหญ่สีที่ขายดีตลอดกาลอย่างซีเปีย แล้วก็สีอื่นๆด้วยโดยเฉพาะ New Red นะคะที่น่าภูมิใจนำเสนอมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ Mini Duchess นะคะที่ตั้งใจทำไซส์นี้ออกมาเอาใจสาวๆ ที่ชอบกระเป๋าใบเล็ก แต่ชอบฟังก์ชันของ The Duchess นะคะสำหรับราคานะคะใบใหญ่เนี่ยราคาเหมือนเดิมเลยไม่ได้ปรับขึ้นใดๆนะคะ 7,500 บาท ส่วนใบเล็กนะคะ ราคาก็จะ drop ลงมาตามไซส์มินิของเขานะคะ ก็สามารถไปดูได้ทาง IG Facebook นะคะ จะมีเขียนราคาไว้แล้ว หรือสอบถามหรือขอดูรูปกระเป๋าเพิ่มเติมได้นะคะ ทาง Line @Reina Bag นะคะ และที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะคะ เรามีเว็บไซต์แล้ว www.reinathailand.com นะคะ ช่องทางนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูสต็อกกระเป๋าได้เลย แล้วก็สั่งซื้อทางเว็บไซต์ได้เลยด้วยนะคะ แต่ในเว็บไซต์นะคะก็จะไม่ Exclusive เท่า Line แอดนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นกระเป๋ารุ่นใหม่ที่เราเพิ่ง launch ใหม่อย่างเงี้ย เราก็จะเปิดให้สั่งทาง Line แอดก่อนเท่านั้นในวันแรกๆ ดังนั้นเนี่ยขอให้แอด Line ไว้ก่อนนะคะ Line @Reina Bag นะคะ แล้วเรามีข่าวสารอะไรเนี่ย ก็จะส่งบอกทาง Line ไว้ก่อนเลย แต่ว่าในเว็บไซต์ก็สามารถเข้าไป scroll ดูได้ หรือว่ามีกระเป๋าอะไรมีสต็อกอยู่ในเว็บไซต์ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค งั้นวันนี้นีน่าลาไปก่อนนะคะ ขอฝาก The Duchess และ Mini Duchess เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนเช่นเดียวกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย